ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ มาตอบคำถามให้เหมือนเดิมนะครับก็เมื่อเช้านี้ ก็ลองไปดู จุดกำเนิด พี ซี พี นะครับก็ได้ลองอ่านแต่ก็หาข้อมูลยากมากเลยรู้สึกจะมีอยู่เว็บเดียวนะเขาบอกว่า พี ซี พี มันมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบหกนะก็ประมาณสี่ร้อยกว่าปีส่วนรายละเอียดเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือมันเป็นภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้างนะครับก็ เมื่อเช้าอยู่ว่างๆก็ลองเข้าไปอ่านดูเดี๋ยว เดี๋ยวพออ่านเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันเนาะว่าจุดกำเนิด พี ซี พี มันเป็นยังไงนะแต่ว่าโอ้โหมันก็สี่ร้อยปีนี้ก็นานนะคนสมัยก่อนเขาทำยังไงกันก็ไม่รู้ โอเคครับคลิปนี้ก็มาตอบคำถามให้เหมือนเดิมนะครับก็มีท่านหนึ่งเขาถามว่า เขาจะทำค้อนเองนะครับระยะค้อน ต้องใช้ยาวเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเป็นพวกที่เขาวางโหลดมาตรฐานนะ ถ้าต้องมันมันต้องแยกก่อนเนาะว่าแบบ ถ้าเราไม่ได้วางโหลดมาตรฐานหรือว่า หรือว่าเราไม่เอาแบบมาตรฐานนะครับเมื่อก่อนนี้มันก็ทำยาวก็ก็ได้นะยาวก็ระยะตีมันก็เยอะนะครับแต่ว่ามันก็ไม่สวยเนาะ ถ้าเอาระยะมาตรฐานก็จะมีอยู่ที่แล้วแต่ค่ายนะแต่ก็ไม่น่าเกินนี้นะเพราะว่าผมไปวัดมาแล้วเนาะก็ยาวอยู่ที่สิบสี่เซนนะครับแล้วก็ อีกเจ้าหนึ่งก็ยาวอยู่ที่สิบสี่เซนครึ่งนะครับมันก็อยู่ประมาณนี้เนาะไอห้องค้อนที่เรามาใส่กับพวกวาล์วเยื้องวาล์วยิงตรงนะครับไม่ไม่เกี่ยวกับวาล์วเยอรมันนะวาล์วเยอรมันนี่ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะแต่ถ้าแบบเป็นค้อนที่เขาทำเองอ่ะเขาจะทำสิบห้ามิลสิบหกเออสิบห้าเซนสิบหกเซนก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรมันก็จะได้เพิ่มระยะตีขึ้นมาอีกนะครับ ก็ส่วนมาก ส่วนมากค้อนทำไมเขาถึงทำแค่นี้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับระยะชักของโหลดด้วยนะครับเราทำยาวไปมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วเนาะเพราะว่าระยะชักของโหลดมันก็จะได้ มันจำกัดอยู่ที่ระยะโหลดนะครับ ก็คือมันก็สิบสี่เซนเนี่ยมันก็น่าจะพอดีนะครับมันก็จะวางพอดีวางสวยพอดีนะสิบสี่เซนสิบสี่เซนครึ่งนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่ง ผมจำไม่ได้แล้วผมขออ่านดีกว่า มีท่านหนึ่งเขาถามว่าควิกนะครับมันช่วยในเรื่อง การเติมลมเพื่อให้เราเบาแรง ในการสูบใช่เปล่าก็คือควิก ควิกที่เขาใส่ซูเปอร์ลีนนะครับควิกโมนะที่เขาใส่ซูเปอร์ลีนนะแต่ที่ผมไม่มีแล้วนะครับแต่ก็ที่เพื่อนมีถ้าใครเอามาเดี๋ยวผมเอาหน้าเฟซให้แล้วก็ลองทักไปซื้อเอานะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเนี้ยที่ผมทำมาต้นทุนมันสูงเนาะก็เลยหลังๆก็เลยไม่ได้ทำมานะครับก็คือชุดโมควิกเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เติมลมง่ายนะครับ ก็คือมันมันช่วยในเรื่อง ในเรื่องการทนนะก็คือควิก ควิกบางทีเราซื้อมาเราไม่รู้ว่าอายุของมันอะกี่ปีแล้วพอเราเติมไปสัก สามพัน อย่างเงี้ยโอริงมันชอบขาดชอบรั่วนะครับบางทีก็ สามพันห้าร้อย มันก็ชอบรั่วชอบขาดนะครับเขาก็เลยหันมาใส่เป็นซุปเปอร์ลีนนะครับเพื่อแก้อาการโอริงขาดนะครับแต่แต่ที่ผมเจอนะ ตัวที่ผมก็ไม่ได้ใส่ควิกโมเนาะก็คือผมผมเปลี่ยนผมเปลี่ยน O-ring มันก็ยังใช้ได้นานอยู่นะก็ตัวล่าสุดนี้ก็น่าจะ ตั้งแต่เลิกทำควิกควิกโมมานี่ก็น่าจะสองปีแล้วมั้งมันก็ยังไม่รั่วนะครับก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเนาะก็ถ้าเราไปเจอ O-ring ที่ทนมันก็ทนนะแต่ว่าบางตัวที่มันติดมา เฉพาะบางตัวนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนมันทนตัวไหนมันไม่ทนนะมันก็มีโอกาสเจอนะที่ว่าเราอัดไป สามพัน แล้วบางทีมันรั่วมันซึมนะครับก็เขาก็เลยแก้ด้วยการใส่ Super Lean นะครับ Super Lean มันก็มีข้อเสียของมันอีกนะครับก็คือถ้า ถ้าบางบางตัวนะถ้าเราแต่งไม่ดีถ้าเราขัดหน้า Super Lean ไม่ดีหรือเราทำไม่ดีนะ มันเติมไป สองพันห้าร้อย บางทีมันก็ไม่อยู่นะครับมันก็มันก็มีข้อเสียของมันนะแต่ที่เมื่อก่อนนี้ที่ผมเอามาขายก็คือผม test ทดสอบให้ทุกตัวว่ามันอยู่ทุกตัวนะครับแต่ว่าที่เพื่อนผมเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาทดสอบหรือเปล่าแต่ว่าผมสามารถแนะนำให้ได้นะถ้าใครอยากได้นะครับแต่ที่ผมไม่มีนะครับควิกโมก็สรุปนะครับควิกโมไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยในเรื่องการเติมลมแต่ช่วยในเรื่องของการทนทานนะครับก็คือแทน O-ring เนาะ อันนี้ผมมีสูบตัวหนึ่งใช้มาหนึ่งปีคิดจะปล่อยในราคาเท่าไหร่ซื้อมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เหตุผลที่จะปล่อยเพราะไม่มี พี ซี พี นะครับอันนี้เขาบอกว่ามันต้องเอามาเปลี่ยน O-ring นะครับถึงจะใช้งานได้ถ้า เท่าที่ผมเจอนะก็ น่าจะราคาอยู่สักห้าร้อยเนี่ยนะประมาณนั้นเพราะว่าเราต้องเอามาซ่อมเองแต่ถ้าเป็นของใช้ได้ก็อีกราคาหนึ่งนะครับก็อยู่ที่คนซื้อคนขายตกลงกันอันนี้ก็คือถามความคิดผมนะว่ามันต้องเอามาซ่อมอีกนะครับก็น่าจะราคาห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยประมาณนี้นะครับก็ น่าจะออกยากนิดนึงนะเพราะพวกสูบเนาะเพราะเดี๋ยวนี้มันก็ ราคาไม่แรงไม่แรงมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะอย่างที่ผมอะเกรดเล็ก เกรดเล็กผมก็ขายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับเกรดใหญ่ขายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เนาะถ้าเป็นสมัยก่อนนี้มันก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อย นะก็ราคาสูบก็ลงมาเยอะแล้วนะครับ ก็ถ้าใครจะเอา ก็ เดี๋ยวผมลองให้พี่เขาคอมเมนต์มาใหม่ดีกว่าว่าพี่เขาจะตั้งไว้ราคาเท่าไหร่นะครับก็ถ้าให้ผมตีราคาก็อยู่ที่ห้าหกร้อยเนาะผมก็ เท่าที่ผมเห็นมานะครับเอาจากประสบการณ์ที่ผมเห็นมานะ อันนี้คุณสิรินะครับเขาบอกว่าผมใช้เบอร์สามลูกหมุนควงตอนยิงเห็นว่าหมุนนะครับ แต่ว่า ระยะ ระยะต่างกันก็คือเข้าเข้าเข้าซ้ายบ้างเข้าขวาบ้างนะครับเกิดจากอะไรนะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นเบอร์สองก็คือเกาะกลุ่มดีนะครับ อันนี้ผมก็อยากให้เช็ค ตรงบูทเข้านะครับบูทเข้าโหลดเนาะผมเคยลงคลิปอธิบายไว้นะครับว่าว่ากลุ่มมันแตกสาเหตุที่ พี ซี พี มันต้องเจอนะก็คือเรื่องของบูทกับลูกขึ้นลำนะครับแล้วก็เก็บเสียงนะถ้าอาการนี้ผมก็ ผมก็วิเคราะห์ไปแค่ที่สองประเด็นนี้นะครับก็คือชุดลำมันเข้าไปในบูช หรือว่ามันมีระยะห่างบูชนิดนึงนะครับ ก็วิธีแก้เบื้องเบื้องต้นนะก็ลองคลายน็อตครอบครอบลำแหมลิ้นจะพันกันอีกแล้วคลายน็อตครอบลำนะครับแล้วก็หาไม้หรือพลาสติกดันลำทองเหลืองเข้าไป เข้าไปให้มันชนนะครับก็คือมันอาจจะห่างอยู่นิดนึงนะครับมันมีผลนะครับห่างแค่ครึ่งมิลมันก็สเปะสปะนะครับก็ลองคลายน็อตครอบลำแล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็ลอง test ดูนะครับถ้ายังไม่หายผมก็ว่าน่าจะเกิดจากเก็บเสียงถ้าให้ผมวิเคราะห์ผมว่าเกิดจากสองจุดนี้นะครับก็ลองดูนะครับก็แก้ไม่น่าจะยากเนาะเพราะว่าเบอร์สองมันเกาะกลุ่มอยู่เนาะ อันนี้คุณกน้อยเขาเขาบอกว่าหลอดเขาต่อ วาล์วแบบที่แปลงจาก เอ็ม สี่ เป็น bullpup ถังหน้าอะแดปเตอร์ขนาดเกลียวเท่าไหร่มันตอบไม่ได้นะครับอย่างผมอะที่ผมทำเป็น เอฟ เอ็กซ์ นะก็คือที่ผมต่อ ถ้าถ้าเราไม่เอาท้ายตัวนี้มาใส่มันก็เป็น bullpup เลยแหละที่ผมใช้นะก็คือวาล์วแต่ละเจ้ามันไม่เท่ากันเลยนะครับผมสั่งกึงมา พอพอผมเปลี่ยนวาล์ว ผมที่แรกผมใช้ อะไรนะทอร์นาโดอ่าผมก็ไปกึงทอร์นาโดมามันใส่ได้พอผมไปเปลี่ยนวาล์วเป็น super high pressure ผมจะเอาข้อต่อตัวนี้ไปใส่มันก็ไม่ได้นะครับเกลียวมันความละเอียดมันไม่เท่ากันนะครับพอผมเปลี่ยนไปอีกค่ายหนึ่งมันก็ไม่เท่ากันอีกสรุปแล้วตอนนี้ผมมีข้อต่ออยู่สามตัวเลยนะก็ถ้า ถ้ายังไงลองทักมาในไลน์ก็ได้เพราะเพราะที่ผมมีอยู่เหลืออีกสองตัวที่ไม่ได้ใช้เผื่อมันอาจจะตรงกันก็เดี๋ยวผมแบ่งให้ก็ได้นะครับที่ผมมีอยู่เนาะแต่ถ้าถามว่าเกลียวเท่าไหร่ผมก็ ไม่รู้ขนาดเกลียวนะภาษาช่างแต่ผมรู้ว่า แต่ละค่ายเนี่ยมันไม่เท่ากันเลยเพราะว่าผมได้ทำมาสามตัวเลยเนาะแต่ว่า ตอนนี้ผมก็ใช้แค่ตัวเดียวเนาะอีกสองตัวผมรู้สึกว่าผมจะ เอาไปใส่ตัวอื่นแล้วก็เหลืออยู่ข้อต่ออยู่สองตัวนะครับก็ลองทักมาเดี๋ยวถ้าเกิดมันตรงกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมแบ่งให้นะครับ พี่ครับ นี่คุณพัทรายุทธนะครับเขาถามว่าผมอยากถามว่าอยากถามเป็นความรู้ครับโหลดติดค้อนเขาเจาะรูลมขึ้นยังไงครับผมไม่เคยใช้ <laughs> ครับโหลดติดค้อนนะครับเมื่อก่อนนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าเออเขาเจาะรูยังไงวะ เพราะว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับก็คือโหลดติดค้อนข้อดีของมันก็คือ มันไม่มีปัญหาเรื่องลม ลมแบบตีหน้าตีมือตีอะไรนะเพราะว่ามันเป็นดุ้นเดียวกันเลยแล้วเขาก็เจาะรูลมขึ้นนะครับวิธีเจาะของเขาก็คือเขาจะเจาะรูด้านตัวที่เรายึดโหลดนะครับมันจะตรงระยะ ระยะเท่าไหร่สิบ สิบเก้าจุดห้ามิล สิบเก้ามิลครึ่งหรือยี่สิบมิลนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสิบเก้ามิลครึ่งนะครับ ก็คือเขาจะเจาะตรงนี้เลย ตรงสิบเก้ามิลครึ่งนะเขาวัดเขาวัดจาก ห้องค้อนนะแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วเขาก็เจาะตัวยึดตัวยึด บูทนะครับก็คือเจาะลงไปทะลุเลยนะครับมันก็จะเป็นรูลมขึ้นนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ก็เจาะกันอยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะเมื่อก่อนนี้มันจะใช้เป็น เอ็ม ห้า เนาะ เอ็ม ห้า ก็จะเจาะกันอยู่ที่ สี่จุดห้า มิลนะครับเพราะว่าตัวบนมันต้องทำเกลียวเป็นตัวดันโหลดนะครับ ก็ สี่จุดห้า มิลเพียงพอไหมสำหรับความแรงเพียงพอนะครับเพราะว่า มันไม่มีจุดซึมจุดออกเลยนะครับก็อันนี้ผมก็หยิบมาด้วยเนาะก็ <laughs> เดี๋ยวเอาให้ดูเลยแล้วกัน ตรงนี้นะครับเขาจะเจาะตรงนี้เนาะมันจะเป็นตัวยึดยึดบูทนะ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเขาจะเจาะทะลุลงมาด้านนี้เลยนะครับเขาจะเจาะมาฝั่งนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นตัวขึ้นลมนะครับมันจะตรงกันเนาะถ้าเราจะใหญ่กว่านี้ได้ไหมถ้าเราจะใหญ่กว่านี้ก็ได้แต่เราก็ต้องขยายตัวบนนี้ตามนะแต่ผมว่าแบบนี้มันก็โอเคแล้วนะสวยแล้วนะ ตัวนี้นะครับโหลดติดค้อนเนาะมันจะเป็นชิ้นเดียวกันครับหน้าตาประมาณนี้ นี่นะครับตัวนี้มี safe ไกนะ safe ไกนี่ถ้าไม่ขึ้นมันกดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ safe ไก safe ไกก็ยิงไม่ได้นะครับก็ safe ถึงจะลั่นได้นะครับก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับโหลดติดค้อนนะครับที่สงสัยว่ามันเจาะรูลมขึ้นยังไงตัวนี้ก็เป็น เอ็ม ห้า ทั้งหมดเลยนะครับก็คือยึดครอบลำสามตัวเลย ก็เพิ่มความแน่นหนานะครับ เข็ม เอฟ เอ็กซ์ ที่ผมเคยบอกหัวมันเรียวนะครับนี่เนี่ยนี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะหัวมันจะเรียวนะ หัวมันจะเรียวเรียวเพื่อให้เข้าไปในตูดกระโปรงลูกนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเลยอ่ะหัวมันจะโตนะครับเขาจะทำมาแบบไม่เรียวนะทุกวันนี้มันอัปเดตขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะโหลดติดค้อนก็เอามาให้ดูนะครับ ก็ต่อไปเนาะจบสำหรับเรื่องโหลดติดค้อนนะครับ อันนี้คุณ สุวรรณศักดิ์ขอช่องทางติดต่อก็ลิงก์ผมอยู่ด้านนี้นะครับมีสามเหลี่ยมเล็กๆก็จิ้มเข้าไปเลยเนาะมันก็จะ มันเป็นลิ้งค์ไลน์นะครับเราไม่ต้องมาทิ้ง ไอ ดี นะก็คือถ้าทิ้ง ไอ ดี เนี่ยบางคนเขาไปคอมเมนต์บางทีก็ไปทิ้ง ไอ ดี ไว้ในคอมเมนต์ก็ทักกันไปผิดไปถูกเมื่อก่อนนี้ผมก็ยังโดนหาว่าโกงอยู่ผมก็ยังงงอยู่นะครับเพราะว่าเป็นตัวตัวผมก็ไม่ได้ขายนะก็มาคอมเมนต์ว่าผมไปโกงผมก็งงนะครับก็ตอนหลังนี้ผมก็เลยทิ้งเป็นลิงก์เลยนะครับมันจะไม่ต้องวิ่งไปหาคนอื่นนะมันจะวิ่งไปหาผมเลยก็ถ้า จะสอบถามอะไรก็จิ้มด้านนี้นะครับมันจะมีสามเหลี่ยมตัวเล็กๆนะครับจิ้มลิงก์มันก็จะขึ้นมานะครับ เข็ม เอฟ เอ็กซ์ เจาะรูทำทำเกลียวยึดโหลดใหม่เลยให้สามารถดันลูกเข้าไปในรังเพลิงลึกกว่าเดิมได้ไหม เจาะ เจาะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาหมายถึงว่าเจาะระยะไหนเจาะระยะเข็มนี้หรือเปล่าถ้าเจาะระยะเข็มนี้มันก็ได้นะครับมันก็ มันก็ต้องดูช่วงระยะนี้นะครับถ้าเกิดเราแบบขยับไปเยอะเวลาเราขึ้นมาอย่างเงี้ยพอเราขึ้นมาเงี้ยมันจะไม่สุดนะครับเพราะว่าระยะนี้มันเผื่อไปข้างหน้าแล้วใช่ไหมเข็มมันก็จะโผล่กลายเป็นใส่โม่ไม่ได้นะครับมันก็ต้องดูระยะนะครับ ก็ถ้าระยะที่ดีมันก็ต้องเอาให้พ้นเพื่อเสียบโม่ได้ แต่ผมว่าตรงนี้น่าจะทำยากผมว่าเรามาแก้ที่บูทนี่น่าจะง่ายกว่าอย่างตัวนี้ไม่จำเป็นต้องขวานนะครับเพราะว่าเข็ม เอฟ เอ็กซ์ มัน ช่วงช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยมันทำมายาวนะครับก็คือมันเลยบูทเข้าไปนะก็คือสามารถดันลูกขึ้นลำ ขึ้นขึ้นลำได้เลยนะครับโดยไม่ต้องคว้านบูท นะครับ มันก็มีหลายอย่างเนาะหลายวิธีนะครับ ที่เราจะเพิ่มระยะเข้าไปนะ ก็ ขวานบูทก็ได้ เราจะทำเข็มยาวขึ้นก็ได้ หรือ ถ้าทำเข็มยาวขึ้นมันก็ต้องดูระยะชักตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือมันต้องดูให้ ต้องดูให้เหมาะสมกันนะครับ ก็คือถ้าเราขยับเยอะไปก็ยัดโม่ไม่ได้อีกนะครับ ก็เพราะฉะนั้นถามว่า ทำได้ไหมผมก็ว่าได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ระยะเนาะ ผมเคยไปเจอของบางค่ายนะครับ ขึ้นมาเข็มมาคาอยู่ครึ่งครึ่งโหลดอ่ะมัน มันข้อเสียของมันก็คือระยะตีมันก็น้อย โม่มันก็ใส่ไม่ได้ จะใส่โม่ได้ก็คือต้องง้างไว้ ง้างแล้วก็เรายัดโม่พอเราก็ปล่อย แล้วพอเราปล่อย ปล่อยไปปุ๊บพอเราขึ้นใหม่อย่างเงี้ยมันก็ต้องง้างให้สุดเพื่อให้โม่มันหมุนนะครับ แล้วก็ช่วงช่วงตีของลูกค้อนมันก็จะน้อยไปด้วย ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็โม้มานานแล้ว ก็ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมเนาะคลิปนี้ก็ เอามาให้ดูกันนะครับว่าโหลดติดค้อนมันเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ส่วนประวัติ P P พี ซี พี อ่า เดี๋ยวขอไปอ่านให้เข้าใจก่อนบางทีเขาแปลมา มันไม่ตรงประเด็นอ่ะ มันมันแปล มันแปลแบบแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยมันก็คือใช้คอมแปลเนาะเขาไม่ใช่ว่าคนแปล แล้วมันก็มีอยู่แค่เว็บเดียวเนาะที่ให้ไปศึกษาก็เดี๋ยวถ้าผมเข้าใจแล้วก็ว่างๆวันหลังก็จะมานั่งเล่าให้ฟังเนาะเกี่ยวกับประวัติ พี ซี พี นะก็เมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าจะใช้ในในสงครามด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นทหารออสเตรเลียมั้ง แล้วก็มีท่านหนึ่งพี่ท่านหนึ่งพี่ใหม่นะก็นานแล้วที่ผมผมเคยฟังเขาว่าต้นกำเนิดจริงๆอ่ะมันเป็นเยอรมันนะครับ ที่เขาทำขึ้นมา แต่ว่าในที่ผมไปศึกษามันไม่บอกประเทศ แต่มันบอกบอกแค่ว่าออสออสเตรเลีย มามาปรับปรุงต่อแล้วก็มีญี่ปุ่นมาปรึกปรับปรุงต่ออีก <laughs> เดี๋ยวว่างๆก็เอาไว้ว่างๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับไปแล้วครับ